แท้
ถ้าบ้านหลังไหนที่มีผีดุๆที่ตรงไหนที่มีผีวิญญาณดุๆผีดุๆใช่ไหมหรือ
อืม
ครับ
ว่าบ้านหลังเนี้ยเมื่อก่อนเคยเป็นป่าช้าเก่า
อืม
เออเจ้าเจ้าที่เขาจะแรงอะไรงั้นล่ะ
ค่ะ
เอาผมไป จะได้หวยเต็มๆเลยละ
อืม
อืม
ปู่เป็นคนไล่เอง
แม่นส่วนมากจะแม่นนะที่ไปไปหาทุกที่เนี่ย จะได้ทุกที่
ครับ
ไม่ค่อยพลาดสักสักที่หรอกอย่างอย่างไปเอาอยู่สุวรรณเขามันให้ทั้งบนทั้งล่างอะก่อนที่เขาจะไปผุดไปเกิดนะ
อืม เป็นตาย้านแท้ปู่
ก่อนที่เขาจะไปภพภูมิเขาเขาจะบอก
ผีสิบ่ตำคนบ่
ไม่ไม่ไม่ถ้าผมไปไม่เป็นไรครับ คือเราเราไปทำบุญ
อืม
ครับ
เราไปส่งวิญญาณไปภพภูมิของเขาเราได้บุญนะ
ครับ
อืม
ได้บุญได้บารมีนะ
โอ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นอาจารย์อย่างอื่นก็ไม่รู้
้
เพราะว่าอาอาอาจารย์คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะไปจับไปมัดใช่ไหม
ครับ
แต่ของผมเนี่ยคือไปทำบุญทำบุญคืออะไรก็คือส่งดวงจิตของเขาไปภพภูมิของเขาอะ
ค่ะ
เรา
ครับ
อืม
ได้บุญ
ครับ
คือเขาอยากจะไปแต่เขาไปไม่ได้ทำไมถึงไปไม่ได้ เพราะว่าเขายังติดอยู่ในในกิเลสของรักโลภโกรธหลงอะไรพวกเนี้ยยังติดอยู่ในทรัพย์สมบัติ
อื ม
เขาเลยไปไม่ได้
ค่ะ
เวลาเขาเขาให้ไปมันไม่ยอมไปพอจะไปอยากไปแต่ไปไม่ได้พอเขาไปผมจะไปส่งไปเปิดให้เลยไปส่งพอไปส่งปุ๊บก่อนที่เขาจะไปเนี่ยเขาจะบอกหวยเราส่วนมาก
ครับ ครับ
จะแม่น
อืม เขาจะแม่น
เขาจะตะ
เออ
ได้ยินเสียงมาเลยใช่ไหมครับผ
ได้ยินเสียงแล้วก็บอกบางทีเขียนให้เลยล่ะ
โอ
สำหรับ้ตัวผมนะ ผมรู้นะ
ครับ
ถ้าไอพรไปด้วยไอพรจะได้ยินเลยนะไอพรไอพรไม่รู้เรื่องนะมันจะบอกตัวนี้ตัวนี้มันก็จะถูกเฉย
อ๋อ
อืม
เออ
แต่ว่ามันเป็นมันเป็นอ่าเขาเรียกว่าสัมผัส สัมผัสที่หกมันรู้เฉพาะตนน่ะ
ครับ
มันรู้เฉพาะผมอะ
ครับ
เออแต่คนอื่นจะไม่รู้ด้วยหรอกแต่ไอตัวเราจะได้ยินเองมัน
อ๋อ จะได้ยินเอง
เออจะได้ยินเองว่าตัวนี้ตัวนี้แล้วบางทีเขาก็เขียนให้
ครับ
มื้อนี้
แต่ว่า แต่ว่าไม่ใช่ว่าผมให้ถูกนะ แต่บางที่เจ้าที่ผีบางบางคนบางบางตัวบางตัวมันก็มันก็บอกไม่ถูกนะ
ก็
ไม่ใช่ว่าจะบอกถูกทุกทุกที่นะ
ก็โกหกเราก็มี
ก็มี ก็มี
<laughs> ครับผม
อันนี้มันมันแล้วแต่ แต่ส่วนมากที่ผมไปส่วนมากจะถูก
ครับ อ
เออืแต่ถ้าถ้าเป็นอย่างป่าช้าเก่าอย่างเงี้ย
ม
อืม
ครับ
หรือไอ้บ้านตรงนั้นเคยมีคนตายผีตายโหงตายผูกคอตายอะไรอยู่ตรงนั้นวิญญาณไม่ได้ไปไหนอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ส่วนมากถ้าตายอยู่ตรงนี้ ถ้าตายโหงวิญญาณจะไม่ไปไหนครับอยู่ตรงนั้นแหละ
โอ้โฮ
ถ้าไปอาจารย์นู่นอาจารย์อาจารย์นี่มาทำทำสวดก็สวดเฉยๆแต่เขาไปไม่ได้วิญญาณก็อยู่นั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าผมไปผมส่งได้
อืม ครับ
อันนี้ผมมั่นใจ
อ
หรือืบ้านหลังไหนที่เวลากลางคืนมาตกกลางคืนมาวันพระมันดังฮึมอะ
ม อา
บ้านสะเทือนอะ
ครับ
บ้านดังอะ นั่นแหละอันนั้นเอาไปผมไปเลย
โอ
อ่าได้แน่นอนตรงนั้นอะส่วนมากจะเป็นบ้านไม้ดังกลางคืนอะ
้ บ้านลั่น อย่างงี้ใช่ไหมครับ?
เออบ้านลั่นอะเสียงดังเหมือนปืนดังอะมันเหมือน
เดี๋ยว
เหมือนหลังคาจะหักอะเหมือนไม้จะหักอะ
งวดนี้
อะอย่างนั้นน่ะ
อืม
มันมีครับอย่างนั้นน่ะ
งวดนี้อยากให้ปู่
อ๋องวดนี้ใช่ไหม
อา เขียนรหัสทรัพย์ให้หน่อยค่ะ
เอองวดนี้มีเลขติดนะ
ครับ
เลขติดศูนย์หนึ่งสี่ให้ หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งสาม
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสาม
เออ
โอ้วงกลมให้เลยนะปู่เนาะ
อ่าวงกลมเด่นหนึ่งสามไม่น่าหรอก แต่ก็ไม่ต้อง
อ่ะขอดูใกล้ๆ
อืม
ที่มาละปู่
ที่มามันมี มันมีอะไรเขาเรียกว่าคำนวณหรือเปล่า
อ๋อสูตรคำนวณเหรอครับปู่
สูตรคำนวณไม่ก็ไม่น่าใช่สูตรคำนวณนะ
อืมอืม
มันเป็นเลขเลขที่ผมสังเกตมาไม่รู้กี่ปีแล้วอะ
เข้าบ่อยไหมครับปู่
เข้าตลอดไอ้เลขสามตัวเนี่ยเข้าตลอด
ฮะ
แต่ว่าเราจะจับจับตัวมาใส่เนี่ย
เลขติดเนี่ยนะ
จะจับถูกไหม
เลขติดนี่คือเข้าตลอดเลยใช่ไหมครับปู่
เลขติดสามตัวยังไงก็ติดไม่หนึ่งก็สองตัว
บนหรือล่างครับปู่ส่วนมาก
ตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้
บางทีก็มาทั้งบนทั้งล่างบางทีก็มาสองตัวพร้อมกัน
โอ้
ไอ้ก็เหมือนงวดงวดที่แล้วผมก็บอก ผมให้ศูนย์สองห้ามันก็มาทั้งห้าทั้งสองใช่ไหม
ครับ
มันก็มันมันให้มันออกสองเจ็ดกับอะไรนะ
อ่าแปดห้า
อ่านั่นแหละมันก็มาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
อ่าผมงวดแล้วผมก็ให้ศูนย์สองห้า
อื
งวดก่อนก็ก็ศูนย์สามหกมันก็หกสามสามหกอะ
ม คือยังไม่หลุดเลยใช่ไหมครับปู่
ยังไม่เคยหลุดไม่ไม่มีหลุดไม่มีหลุด
ไม่มีหลุดเลย
อันนี้ไม่มีหลุดเลขสามตัวไม่มีหลุด แต่ว่าเจ้าจะ
กี่ปีแล้วครับปู่ตั้งแต่ทำมาเนี่ย
โอ้ยไม่รู้กี่ปีแล้วผมก็พูดอย่างนี้มาไม่รู้กี่ปีถามพรดูสิ
โอ
เออ แต่ว่าเราจะจับสามตัวนี้ไปใส่อีกตัวหนึ่งมันถูกไหมนะไม่ใช่ของง่ายนะ
้ ครับ
เออ มันจะต้องมีคนอื่นก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีเลขล็อก มีเลขในใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันถึงจะจับถูก
ครับ อื
แต่ของผมมันเลขสามตัวยังไงก็ถูก
ม ครับ
เลขวิ่งใช่ไหม
ฮะ
เลขวิ่ง
เลขติดเลขติด
เออเลขวิ่งเขาเรียกเลขวิ่งเนาะ
เลขติดอ๋อ
ครับ
เออเขาเรียกเลขวิ่งครับใช่ใช่เลขสามตัวงวดนี้มันมีศูนย์มีหนึ่งมีสี่แต่ผมจับว่าเลขหนึ่ง
อืม
ผมจับว่าเลขหนึ่งนะ
แต่ว่าใครอยากจับ
ตัวอื่นก็แล้วแต่เออเออ
สามตัวก็ได้ใช่ไหมครับปู่ ต้องมาตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ต้องมาตัวหนึ่งหรือสอง
โอ้บาง
แต่บนหรือล่างตอบไม่ได้
บางทีก็จับคู่กันมาก็มี
บางทีก็มา บางทีก็มาสอง บางทีก็มาสามเลย
โอ้โห
มี มีเคยมาสามมี
อืม
เออ ปีกายหรือปีก่อนนะมีมาสามตัวเลย
ครับ
เออ แต่ว่ามาสองน่ะบ่อย
โอ้สูตร
แต่ว่ามาหนึ่งอะทุกงวด
ครับผม
เออ โทรถามผมเอากับผมได้เลยมีคนโทรมาถามตลอดทุกงวดคนที่เขาได้อะแต่ว่าเขาจะมีเลขล็อกของเขา
ครับ ครับ
แล้วมาถามเอาหลักอยู่กับผมเนี่ยสามตัวเนี่ยเออเลขวิ่งสามตัวเนี่ย
อืม
จะต้องติดไม่บนก็ล่าง
ครับ
แต่ว่าเราจะไปจับใส่ยังไง แต่ผมจับให้หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนั่นแหละ
แต่ว่าไม่เคยหลุดเลย
มันไม่เคยหลุด
อืม
แต่ว่าผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเล่นเลข แต่ผมก็สังเกตดูเออแต่มันมันถูกทุกงวด
ถูกทุกงวดเลย
เออ ผมเพิ่งจะซื้อหวยตอนไหนก็ตอนพวกเจ้ามาถ่ายนี่แหละ
อืมแต่กี้
แล้วก็ถูกเป็น
เมื่อก่อนผม
บ่ได้
ประจำเลยเหรอครับปู่
ไม่ซื้อ ฮะ
ถูกเป็นประจำเลย
ก็ผมก็ดูทุกงวดมันก็ถูกก็ถูกแต่ว่าเราไม่ได้สนใจอะ
อา
แล้วว่าเราไม่ซื้อใช่ไหม
แล้วได้ยินมาว่านะครับปู่
เออเออ
เพื่อนบ้านเราเนี่ย
อืม
ถูกทุกงวดเลยเหรอครับปู่
เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านน่ะถูก มันมีมีหลักของมันอยู่
คำนวณอีกต่างหาก
เออมันเป็นสูตรของมันอยู่
โอ
สูตรมันมีเลขอยู่กี่ตัวล่ะสี่ห้าห้าตัว
้ ครับ
เลขห้าตัวเนี่ยเมื่อคืนผมก็ซื้อ อ่า มี 81 85 80
ครับ
เมื่อคืนน่ะมันก็ออก 8112
ครับ
อ่า เลข 12 ก็มีด้วยนะ เมื่อคืนเนี่ยผมตัดออก
โอ
เออก็สูตร
้
ผม ผม ผมเพิ่งลองซื้อไง
ครับ
แต่ว่ามัน เออ มัน เราก็สังเกตว่า เออ มันถูกมาทุกงวด กูทำไมไม่ซื้อวะ
อา
ก็เลยลองซื้อดูไงเมื่อคืน
แล้วต่างประเทศพรุ่งนี้มีไหมครับปู่
พรุ่งนี้ก็มีมีเลข
มี อะ
อ่า 27
27
47
47
แล้วก็ 4041 แค่นั้น 4 ตัวแค่นี้
ตะ
27
27
47
47
4041
40
41 อ่า
41
เลข 4 ตัวนะ แต่ผมให้หนัก 47 กับ 27
อืม อันนี้คือต่างประเทศเนาะปู่เนาะ
วงกลม อา ๆ
ครับ
27 น่ะ 5 ดาวเลย
27 คือ 5 ดาวเลย
เออ 27 น่ะ
เอา FC ครับวันนี้
5 ดาวเลย เออ
ได้ทั้งรัฐบาลนะครับผม แล้วก็ได้ทั้งต่างประเทศนะครับเนาะวันศุกร์ใช่ไหมครับปู่
เออ วันศุกร์ วันศุกร์
วันศุกร์นะครับ
วันศุกร์ ลองลองดู
อืม
ลองดูตามตามสูตร
ก็คือสูตรนี้คิดค้นมาเองหรือว่ายังไงครับปู่
ก็สังเกต เขาเรียกว่าสังเกต
สังเกต
เออ สังเกตดูว่า เอ๊ะ ทำไมมัน เราก็ เอ๊ะ ลอง ลองคิดในใจอะครับ
ครับ
เออ มัน เราสังเกตมา สังเกตมา อ้าว มันก็ไม่ได้อะไรมากมายนี่หว่า ถ้าเป็นแบบนี้มันถูกงี้กูซื้อก่อนนะ อะไรอย่างงี้ <laughs> แต่ซื้อมา 2 2 วันถูก 2 วันแล้วเนี่ย
โอ้
ไอ้งวดก่อน วัน วันจันทร์ออกอะไรนะ
หือ
ออกอะไรนะ
จำไม่ได้เลยครับปู่
ออก
วันจันทร์
24
112 เหรอ
2499 ไม่ใช่
อ๋อ ๆ
2499
9924
เออ นั่นแหละครับ
เออก็ถูก
ค่ะ
อันอันนั้นก็ถูกไหมครับปู่
เออ ถูก
ถูกเหมือนกัน
ถูกแต่ไม่กล้าซื้อเยอะ ซื้อ 30 บาท
โอ
แต่เมื่อคืนนี้ได้ 50 บาท
้ ครับ
ซื้อ ซื้อเลขหมด 800 ได้ 50 บาทเมื่อคืนน่ะ
อื ม
ซื้อใหม่หมด 800
ครับ วันนี้ก็มาเจอปู่ขาวโดย
เออ
เออทำไมเจอโดยบังเอิญเนาะวันนี้เนาะ
บังเอิญนะครับ เออมาเจอปู่โดยบังเอิญนะครับ
ไม่ได้นัดกันเลยเนาะ
ปู่ก็เปิดคลินิกอยู่ที่เดิมนะปู่เนาะ
ก็ก็เหมือน เออ ก็ถนัดก็คือถนัดรักษาโรคภัยไข้เจ็บมากกว่า
เดี๋ยวมีโอกาสจะได้ไปหา
ไม่ถนัดเรื่องหวยหรอก
ค่ะ
หวยนี่เป็นผลพลอยได้นะปู่เนาะ
เออ ๆ ใช่ แต่ว่าบังเอิญ บังเอิญเรา
ครับ
เรามองอะ
ครับ
อืม
อ้าว มันมองมันออกแบบนี้ แบบนี้ มันก็ไม่ได้ยากอะไร เราก็เลยลองเขียนไว้ทุกงวด ทุกงวด ใช่ไหม ทุกวันใช่ไหม ที่มันออกนะ
ค่ะ
ครับ
อ้าว มันถูก ทำไมกูไม่ซื้อ มาลองซื้อดู อย่างงี้นะ
โอ
ทำไมมันถูก
พอซื้อดูเลยถูก
้
เออ ๆ
2 วันแล้ว
เออ
โอ้
เออ พอเรามองปั๊บ
เอา
อ้าว มันน่าจะออกตัวนี้ ๆ นะ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเราก็ลองเขียนไว้ใช่ไหม
อืมครับผม
พอเขียนไว้มันก็ เออ มันก็ออกจริงเออเอ๊ะ
ออกจริงๆเออ
ทำไมกูไม่ลองซื้อดู อะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็เลยเข้าเป๊ะเลยเหรอครับปู่
เออ มันเข้า
ครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางปู่เนาะ FC เนาะ ครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผม 15 17 13 นี่คือรัฐบาลนะครับ นี่นะครับ ส่วนข้างล่างนี่จะเป็นต่างประเทศเนาะ FC เนาะ ลองพิจารณาดูหรือว่าใครอยากจะไปรัฐบาลก็ได้นะครับ เอายังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ